بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเราก็ได้เดินทางมาถึง บ้านนะครับหมู่3ตำบลท่าม่วง อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา บ้านของน้องอิมรอนมูซอ นะครับก็เป็นครอบครัวหนึ่งนะครับที่ มีความ เป็นอยู่ที่ทางทีมงานของเรามองเห็นว่า มีความลำบากนะครับ วันนี้เนี่ยผม นะครับทันตแพทย์อนันต์ดิษฐาภินันท์แล้วก็
ผมอเนวัฒน์ จารง
ครับ
เบเซ่
ครับผม
ปัตตานี
ก็ต้องขออนุญาตนะครับสัมภาษณ์นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับในชีวิตของน้องอิมรอนนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ขณะนี้ผมได้อยู่กับน้อง อิมรอนมูซอหรือ
มุซอ
มูซอครับเชิญน้องอิมรอนช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
มูซอมูซอ
สลามอะลัยกุมครับผมอิมรอนมุซอ ครับผม
ครับผม ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับก็ เท่าที่เห็นภาพของอิมรอนนะครับ ก็พบว่า ได้มีความพิการทางด้านเท้านะ ขาล่างเลยนะครับ ขออนุญาตให้น้องอิมรอนช่วยเล่าสักนิดนึงนะครับเท้าความสักนิดนึงว่า
อ่าใช่
เหตุการณ์ที่ อันนี้คงไม่ใช่เป็นการตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เป็นอุบัติเห
ไม่ใช่นะครับก็เป็น อุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุ
ตุ
อุบัติเหตุในครั้งนั้นก็กี่ปีมาแล้วครับพอทราบ
ก็ประมาณ10 ปีที่ผ่านมา
10 ปีที่ผ่านมา
10 ปีที่ผ่านมานะครับ
ปี
ประมาณ
คืออุบัติเหตุครั้งนี้คือ ในเดือนถือศีลอด
ครับ
ในเดือนถือศีลอดก็ขึ้นไปเอาต้นกล้วยไม้บนต้นไม้
อ๋อครับ
ความสูงอยู่ประมาณไม่ถึง2 เมตร
อ๋อ
หน้ามืด เป็นลม มัน ก็ได้ตกลงมา
อืม
ได้ตกลงมาแบบ ถามว่าจำความได้ไหมว่าตกแบบไหนท่าไหนจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
จำความไม่ได้เลย
จำความไม่ได้เลยพอตกลงมาปุ๊บ จะตกในร่องน้ำ
ร่องน้ำใช่ไหม
ตกร่องน้ำก็นอนอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่า
อ๋อ
รู้สึกตัวเอง
โอเคครับ
แล้วก็เรียกให้คนอื่นมาช่วย
ครับ
แล้วก็เรามีการผิดพลาดตอนที่เขามายกตัวของเราขึ้นรถ เพราะว่ากระดูกสันหลังของผมหักโดยที่ว่าไม่มีใครรู้
อ๋อกระดูกสันหลัง กระดูกสัน
รู้สึกตัวปุ๊บก็เรียกให้เขามายก
ให้เขามายก
พอเขามายกปุ๊บกระดูกสันหลังเคลื่อนเลย
ครับ
อ๋อ
พอเคลื่อนปุ๊บ
ครับ
หลุดออกจากกัน
อืม
แล้วก็ได้ไปส่งที่โรงพยาบาลมาเล โรงพยาบาลมาเลเขาจะเรียก 400,000
ทำไมถึงไปโรงพยาบาลมาเลยตอนนั้น
เพราะว่าตอนนั้นอยู่เกาะลังกาวีอยู่ทำงานที่มาเล
อ๋อ
ลังกาวีมาเลเซีย
ใช่
ตอนนั้นคืออิมรอนไม่ได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่ลังกาวีอ๋อโอเคครับ
ไม่ได้อยู่เมืองไทย อยู่ลังกาวีทำงานอยู่ไปทำงานที่ลังกาวีมาเลต้องการ
ไอ้
400,000 แล้วก็ทำเรื่องส่งมามอหาดใหญ่
อืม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 
แล้วก็ส่งมามอหาดใหญ่หาดใหญ่จะเข้าไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่ได้เข้ามอ
อืมอืม
เข้าหาดใหญ่ปุ๊บก็ได้เข้ารับผ่าตัดหลังใส่เหล็ก
อ๋อ
แต่
อืมผ่าตัดครั้งแรกตอนนั้น
ผ่าตัดครั้งแรก
โอเคครับ
แรก
ใส่หลังข้างเหล็กแต่ครึ่งตัว
ครับ
หลัง ใต้ราวนมลงไปข้างล่างไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น
แสดงว่าออกจากโรงพยาบาลก็มีสภาพอย่างนั้นแล้ว
อย่างนั้นแล้ว
แล้วด้านซ้ายอ่ะด้านซ้าย
ทั้งหมดเลย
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 อ่ะทีนี้พอหลังจากนั้นไปเนี่ยอาการดีขึ้นไหมหมายถึงว่าตอนนั้นคือตัวอิมรอนเองก็นั่งแล้วเข็นแล้วใช่ไหมครับ
ถาม ตอน ไม่ตอนนั้นคือนอนติดเตียงไปเลย
อ๋อยังไม่นั่ง อ๋อเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลย
เป็นนอนติดเตียงเลยทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
คือทำอะไรไม่ได้เลยก็นอนจะกินข้าวก็ต้องเขาเอามาให้แล้วก็ตะแคงตัวแล้วก็กิน
ตอนนั้นอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นคืออยู่ที่บ้านมาอาศัยอยู่ที่บ้านแม่แล้ว
บ้านแม่คือบ้านที่เห็นครับผม
บ้านหลังนี้ ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่1 ปี
ครับ
ปุ๊บแล้วก็นอนติดเตียงเลยจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้ละหมาดก็ไม่ได้จะทำไม่เอาอะไรสักอย่าง
คือไม่รู้สึกตัวเลยช่วงล่างคือ
มันไม่รู้สึกอะไรเลยสักอย่าง
เหมือนคนที่บล็อกหลังอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
หลังเราจะเราไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่า
หลังจากที่ไม่รู้สึกตัวเลยเนาะ
อือฮึ
แล้วเนี่ยคือขึ้นมา ได้ลักษณะอย่างนี้
ลักษณะ
อือฮึ
ทำดีละนะครับก็คือ
อย่างนี้เออ
อืม
อิมรอนคือยังไงฮะ
มันมีแรงบันดาลใจอยู่ว่าหนึ่ง เขาทิ้ง คนที่อยู่ด้วยกัน10 กว่าปีเขาทิ้ง แล้วก็เขาทิ้งความดูถูกไว้ คำเดียวสั้นๆว่าคนอย่างมึงไม่มีใครเอาหรอก ขอโทษนะที่ได้พูดคำหยาบตรงนี้ออกมา
ครับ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 
เขาพูดว่าคนอย่างมึงไม่มีใครเอาหรอก
อืมอืม
สภาพก็ไม่มีแล้วจนก็จน
ครับอืม
คำนี้ทำให้ผมคิด
อืม สู้
ผมทำให้ผมคิดปุ๊บผมก็นึกในใจนิยัตในใจเลย
ครับ
อืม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 
ถ้าผมพูดออกไปเขาหาว่าผมอะดูถูกอัลลอฮ์
ครับ
ถ้าผมพูดออกไปเขาหาว่าผมจะตกมุกตัด
อืม
อืมอืม
แต่ความเจ็บปวดที่ทรมานที่เรานอนอยู่เมื่อกี้ขยับตัวไม่ได้เลยนั่งไม่ได้เลยละหมาดไม่ได้เลยถ่ายก็ไม่รู้สึกฉี่ก็ไม่รู้สึก
อืม
ทำให้อึดอัดใจอยู่ในใจของเราเอง
อ๋อ
อืมครับ
ผมท้าทายเลย
อืม
ครับ
นอนปุ๊บขออาซานซุโบฮ์
อืม
ไม่ลุกขึ้นเอาซาเบาใส่หูฟังเพลง
อืม
เกิดว่ามี ในตาและก็ความรู้สึกไฟขึ้นเลยจากใต้เตียง
อืม
จากใต้เตียงที่นอนผมอะ
ความรู้สึกอืมครับ
ไฟลุก
อืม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 
มันไม่ใช่ว่าความรู้สึกเลยเหมือนกับเราสัมผัสเองได้เลย
อืม
สัมผัสเอง
อืมอืมอืมครับ
สัมผัสเองได้เลยไฟลุกขึ้นปุ๊บ ต้องละหมาดให้ได้
อืม
ลุกขึ้นมาปุ๊บผมลุกขึ้นไม่ได้นะละหมาดในนอนเลย พอกลัวปุ๊บผมก็ได้ศึกษาในโทรศัพท์ ศึกษาเรื่องศาสนาเลยแต่ยมุงยังไงสุนัตยังไงละหมาดยังไงคนป่วยต้องอยู่ยังไง อันแรกที่อัลลอฮ์ทำให้ผมเห็นฉี่เองได้
มาชาอัลลอฮ์
ฉี่เองได้อันที่สองที่อัลลอฮ์ทำให้ผมเห็นลุกขึ้นมานั่ง
เอา
แต่มือต้องเท้ามันจะเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่
อืม
อืม
นั่งปุ๊บแล้วก็ทานข้าวได้ละหมาดมือเดียว
อืม
ผมพยายามอยู่ เกือบ2 เดือน
ครับ
สุดท้ายนั่งกระเบนได้
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์
ปิดได้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์
ก็ หลังจากก็คือทุกอย่างนะครับ คือนี่คือดูอาของ นะผู้ที่มีความลำบาก
ครับ
อัลลอฮ์ตอบรับเสมอ
ครับครับ
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับผม
ใช้
วีแชร์ยังไม่ได้ใช้
วิธีเอายังไม่ได้ใช้
เพราะว่าขึ้นวีแชร์เองไม่ได้
อ๋อก็ยังอยู่ที่บ้านยังติดก็ติดเตียงอยู่
ก็ติดเตียงอยู่แต่ลุกขึ้นมานั่งเองได้แค่นิดหน่อย
โอเค
แล้วก็ผมตัดสินใจว่า
ครับ
ผมไม่อยากพึ่งใคร
ครับ
พ่อแม่ก็ผมไม่พึ่ง
ครับ
ผมจะไม่มีความหวังกับใครสักคน
อืม
ทำไมที่ผมคิดอย่างนี้
อืม
ถ้าผมคิดว่าถ้าจะเอานู่นเอานี่คนนู้นหยิบให้คนนี้หยิบให้
อืมอืมอืม
เราก็นอนติดเตียงอยู่ตลอด
อืม
ผมตัดสินใจไปนอนอยู่โรงพยาบาลเกือบ
โรงพยาบาลไหนฮะ
โรงพยาบาลเทพา
อ๋อเทพาครับผม
ปีกว่า
ครับผม
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลปีกว่าไม่กลับบ้านเลย
เรา มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
มี
มีค่าใช้จ่ายเองหรือว่า
ใช้เองเพราะว่าตอนนั้นผมมีที่ดินอยู่นิดนึง
อ๋อครับ
ผมก็เลยขายที่ดิน
อ๋อขาย
อ๋อ
มาปุ๊บแล้วก็เอามารักษาตัวผมคิดอยู่ว่าผมต้องหาย
ครับ
แต่สุดท้ายไม่หาย
ไม่หาย
ครับอืม
สุดท้ายหมดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่าง
อืมโอเค
แต่ที่ได้ผมได้กลับมานั่งวีแชร์ได้ที่ผมมาสู้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ส่ง
อืม
ภรรยาของผมมายังติดเตียงอยู่
อ๋อหมายถึงช่วง แล้วมีกำลังใจแหละพูดง่ายๆมีกำลังใจที่
ใช่เพราะว่าผมละหมาดตะฮัจญุด ขอดุอาจากอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์
อัลลอฮ์
ผมละหมาดตะฮัจญุดขอดุอาจากอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ถ้าผมเป็นคนดีจริง
อืม
ขอยาอัลลอฮ์ส่งผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาดูแลผมได้ไหม
อ๋อ
และก็ผู้หญิงคนนั้นขอให้เขายอมรับผมได้ทุกอย่างทุกประการที่ผมเป็นอยู่
ครับ ครับผม
ผมคุยกับน้องเขาแค่2 คืนอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ส่งมา
อ่า
อืม
มันใกล้จะถึง ถือศีลอด
ครับ
มันมีอยู่ประมาณ7 วันจะถือศีลอด
โอเค
ผมว่าผมนิยัตเลยถ้ายาอัลลอฮ์ส่งผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ดูแลผม
อืม
ทำกับข้าวผมกินทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้ผมกินตอนที่ผมยาละศีลอด
อืม
ครับ
อืม
ผมจะถือศีลอดทั้งเดือน อัลลอฮ์ส่งมา
แล้วก็
อัลลอฮ์ส่งมาแล้วก็ผมถือศีลอดทั้งเดือน
ครับผม มาชาอัลลอ
มาชาอัลลอฮ์อัล
ไม่ทิ้งเลย
ฮ์
ฮัมดุลิลลาห์
ชีวิตผม30 กว่า 35 ปีไม่เคยถือศีลอดครบเหมือนกับเขา
อ๋อ
มาชาอัลลอฮ์
อัลลอฮ์มอบผู้หญิงคนนี้มาครบ
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ถือศีลอดครบมา5 ปีไม่ทิ้งเลย
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ เรื่องราวของนี่เป็นช่วงแรก ของเรื่องราวของอิมรอนนะครับเราพักกันสักครู่นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการ สายใยแห่งศรัทธาตอนสานฝันคนสู้ชีวิต อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อช่วง แรกของรายการเนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องราวนะครับของอิมรอนนะครับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะเปเซนะครับและต้องมีความรู้สึกว่าไม่รู้สึกทั้งครึ่งล่างเลย
อืม ทั้งตัวเลย
นะทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย
นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นสภาพนะครับเห็นภาพของมาฟนะครับคือเห็นภาพของน้องอิมรอนนะครับว่าช่วงล่างของน้องเนี่ย
อืม
คือไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วก็ และที่สำคัญคือน้องต้องสูญเสียเท้า สูญเสียขานะครับทั้งขาเลยนะครับช่วงขาขวาและขณะเดียวกันคือขาซ้ายก่อนหน้านี้ก็ไม่มีความรู้สึกเลย
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ที่ดุอาของอิมรอนนะครับอัลลอฮ์ตอบรับ
อัลลอฮ์ครับ
นะครับก็ได้ส่ง
ตอบรับมาชา มาชา
ภรรยานะครับคนปัจจุบันน้องฟาติมะห์
คนปัจจุบัน
อืม
ซึ่ง เป็นคนพื้นเพ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
พระประแดง
ใช่
บางพึ่ง
นะครับ
บางพึ่ง
ก็ได้ดูแลมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลากี่ปีได้ครับอิมรอน
ประมาณย่างเข้า5 ปีครับผม
โอ
ย่างเข้า5 ปี
ย่างเข้า5
้
ปี
6 ปี 6 ปี
เกือบ
5 ปี5 ปีกว่า
ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้สูญเสียขาอ่ะโอเคก็คือฟาติมาดูแลมาตลอดนะครับอาการก็อัลฮัมดุลิลละห์ดีขึ้นไปเซ
ใช่ ทำได้ดีขึ้นใช่
อืม
ก็ทราบข่าวว่าอิมรอนก็มีหลายโรคนะครับหลายโรค 13 14โรคเท่าที่อิมรอนได้บอกข้อมูลเรามานะครับมีทั้งโรคอะไรบ้างครับมัน
ครับผม มีหัวใจตีบเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจไม่พอหัวใจ
หัวใจตีบ ครับ
อ๋อ
เป็นแผลไต แล้วก็
สารพัดเลยนะฮะ
มะเร็ง
ครับผม
เบาหวานความดันแล้วก็ ระบบเส้นประสาท
ครับ
กระดูกพรุน
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือภรรยาก็ดูแลมาตลอด
ดูแลมาตลอด
ภายใต้การดูแลของภรรยาตลอดทีนี้เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอิมรอนถึงอิมรอนได้
ครับ ตัดขา
ต้องสูญเสียขา
ก็
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ
ภรรยาพาไป รักษาที่ศิริราช
ตอนนั้นวินิจฉัยแล้วว่าเท้าต้องขาต้องตัดหรือว่าไงฮะต้องตัด
วินิจฉัยว่า ต้องตัด ครับเพราะ
ติดเชื้อหรือว่าไง
ตอนแรกผมคิดน่ะไม่ได้คิดว่าติดเชื้อติดอะไรนะแต่ผมมีความรู้สึกผมว่าถ้ามันมีขาผมจะได้ทำงานสะดวกขึ้น
ครับ
ผมยอมให้เขาตัดออกเพราะว่าผมอยากทำงาน ทำไมที่ผมอยากทำงานเพราะว่าผมมีภาระผมต้องเลี้ยงคือภรรยาของผม
ก่อนหน้านี้ อิมรอนก็คือก่อนสูญเสียขาเนี่ยแล้วก็ได้มานั่งวีลแชร์ได้พักหนึ่งตอนนั้นทำงานอะไรอยู่
ตอนนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์มีหน่วยงานหนึ่งช่วยมาประกอบอาชีพให้ผมแฟนได้ขายส้มตำอยู่หน้าบ้าน ผมก็ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไว้
ครับผม ก็คือเลี้ยงที่บ้านนี่นะฮะ
บ้านที่อีกหลังหนึ่งหมู่หนึ่ง
อีกหลังหนึ่งหมู่หนึ่งก็คือครับ
บ้านของน้อง
บ้านของน้องครับผม
บ้านของน้องก็ผมอาศัยอยู่ที่นั่นก่อนตอนแรก
ครับครับครับทีนี้
แล้วก็มีแรงบันดาลใจว่าภรรยาบอกผมว่าลองไปปรึกษาที่ศิริราชดูดิ ว่าอาจจะเขาจะช่วยได้ทำไมที่แผลนี้ไม่หาย
อ่ะแล้วตอนนั้นเนี่ย
ก็ได้ขึ้นไปศิริราช
แล้วตอนนั้นมีความพร้อมหรือยังเพราะว่าไปขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้วการรักษามันต้องมีค่าใช้จ่าย
อ๋อใช่ใช่ก็แฟนว่าเขามีเงินเก็บอยู่
อ๋อคือตอนนั้นแฟนทำงานอะไรฮะ
แฟนตอนนั้นก็คือเงินเขามีเดิมๆอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นเขายังมีเงินเดิมๆอยู่แล้วเขาเก็บไว้รักษาผมโดยตรง
อืม
แล้วก็ผมก็ได้แลกบ้านกับเงินส่วนหนึ่ง
อืม
ได้เดินทางขึ้นไปรักษาเอาบ้านนั้นยกให้น้องแล้วก็เอาเงินจากน้องมาส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ขึ้นไปรักษา
รักษา โอเคนี่กลับไปที่ ก็คือตอนก่อนตัดขานะก็คือ
ครับผม
อิมรอนก็ได้ดูแลตัวเองแหละก็คืออาศัยที่ว่าเท่าที่ตัวเองสามารถคือเลี้ยงไก่ไปเซฮะก็คือเลี้ยง
ดูแลตัวเอง
ใช่ใช่
ไก่
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
ได้รายได้ไหมอ่ะตอนนั้นรายได้
ตอนนั้นก็อยู่ได้อยู่อัลฮัมดุลิลละห์
คือได้รายได้จากไหนเลี้ยงเป็นไก่ไข่ไก่เนื้อไก่
เลี้ยง ไก่เป็นผมจะเลี้ยงไก่ชนแล้วก็เป็ด
ไก่ชนอ๋อเป็ด
อ๋อไก่ชนอืม
นี่เป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้อแล้วก็ห่าน
เป็ดเนื้อคือขาย อ่า
เพราะห่านเนี่ยผมจะขายตกอยู่ในคู่ละ500
ครับผมอ๋อลูกห่าน
ถ้าลูกนะ ลูกห่าน
ทีนี้
ครับผม
หลังจากนั้นไปคือตัดสินใจขึ้นไปเนี่ยคือไปผ่าตัดขาก็คือกี่ปีมาแล้วปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้ว
ขึ้นไป 1 ปี
1ปีเต็มๆ
อ๋อหนึ่งปีเอง
ครับผม
1ปีได้ไปตัดขาโดยเอาทุน ของภรรยาร่วมกับของเราด้วย
ภรรยา ใช่
โอ้อื
โทษนะครับ หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ตอนนั้น
แสนกว่า
แสนกว่าก็คือหมดไปของที่เราเก็บ
สองรอบ เพราะว่าสองรอบเข้ารอบแรกตัดขา รอบที่สองเซลิก
อืม
คือสรุปว่าเงินเก็บของเรานะครับต้นทุนของเราก็คือหมด
โอ้
ใช่
กับการรักษาตรงนั้น
ครับ
ก็ทีนี้ก็คือไปอยู่ที่กรุงเทพรักษาตัว1 ปี
ครับผม
อิมรอนกลับมาอยู่ใน ลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็คือเมื่อกี่เดือนนะ
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือน
ใช่
2 เดือนมาอยู่ตรงนี้
ครับผม
ในขณะเดียวกันก็ ภรรยาก็มานั่งเริ่มต้นถูกไหมครับเริ่มต้นขาย
ครับเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
อืม
เริ่มต้นมาขายนี้ใหม่
มาขายใหม่
แล้วเป็นไงฮะ ขายแล้วเป็นไง
ก็ ขายไม่ได้
ขายไม่ได้เลย
เพราะว่าติดหนึ่งโควิดสองฝนตก
โควิดด้วยอะไรด้วยสภาพตอนนี้เบเซข้อ 2นะครับก็คือช่วง
ฝนตกใช่ อ่า
2 เดือนนี้นะครับมันจะเริ่มต้นใหม่มันก็
แล้วก็ ใช่เพราะว่าขายปุ๊บมีแต่ส้มตำอย่างเดียว มันไม่ได้เสริมอะไรเลยมีส้มตำอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
แต่เนี่ยที่ผมได้ปรึกษา
ทีนี้ โอเค
ฝั่งบางก็จะเสริมขึ้นนิดนึง
ครับ
ครับ
แล้วนั่นคือภรรยา
ใช่
แล้วอิมรอนเนี่ยอิมรอนทำอะไร
หนึ่งปลูกผัก ถ้ามีโอกาสว่า
แล้วตอนนี้คือทำหรือยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วนะครับ
เนี่ยครับเป็นลองดูไหม
ก็คือผัก ครับ
เป็นของทดลองแล้วปลูกผักในขวด
เป็น อันนี้ทดลอง
ทดลอง
เป็นผักอะไรครับ
เป็นมีถั่วบวบแตงกวาแล้วก็มะระ
เพื่อจะได้ผลผลิตแล้วก็เอาไปขาย
อ่า
เอาไปขาย
จะก็คือว่าหนึ่งได้เลี้ยงชีพประจำวัน
ได้กินเองด้วย
เลี้ยงชีพประจำวันแต่อันนี้คือผมแค่ทดลอง
อ๋อ
ครับ
ว่าได้ผลถ้าได้ผลผมจะทำแปลงใหญ่ นั่นแหละจะเป็นอาชีพหลัก
โอเค
ครับ
ครับผม
ได้
สิ่งที่ อิมรอน ใฝ่ฝันแล้วก็ หลังจากนี้ไปเนี่ยอยากที่จะให้ตัวเองคิดว่า ถ้าตัวเองได้รับการสนับสนุนนะสิ่งนี้มาแล้วทำให้ตัวเองเนี่ย
อ่าฮะ
มี ใจที่จะ สู้ใจที่จะทำงานให้แฟนได้ประกอบอาชีพที่มันสมบูรณ์มากขึ้น
ได้อยู่ อ่า อ่าฮะ
นะครับ
ครับผม
อิมรอนอยากได้อะไร
ผมอะ จุดประสงค์ของผมหลักๆเลยผมคิดว่าผมจะเลี้ยงผมเอามาแล้วก็ได้เลี้ยงตัวผมเองแล้วก็ได้เลี้ยงภรรยาได้ก็คือ
ครับ
อืม
หนึ่งผมจะมีอู่ซ่อมรถเพราะว่าผมมีวิชาตรงนี้นิดนึง
อ๋อ ครับ
ผมยังมีวิชาแต่ว่าซ่อมรถได้
ครับอ๋อ
สองก็ปลูกผัก
ครับ
ผมคิดแบบง่าย
ทีนี้ณตอนนี้ก็คือด้วยความที่ว่าโอเคคือตอนนี้ อิมรอนก็คือใช้เวลาว่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับด้วยการปลูกผักและทดลองอยู่
อืม
ทีนี้ตัวภรรยาเองเนี่ยก็คือ
ๆว่างงาน
ว่างงานก็คือแล้วอยาก จะสาน งานอะไรต่องานเดิมหรืออยากจะมีอาชีพ เสริมอื่นต่อไหม
ก็ผมก็นะคือแฟนของผมเขาถนัดเรื่องขายของ
อยากขาย ของเป็นสิ่งถนัด
ก็คือผมจะเอาอาชีพที่ว่าเขาถนัด ผมจะ
แสดงว่ามีฝีมือมีประสบการณ์ในการเนี่ย
เขามีตรงนี้ใช่หนึ่งส้มตำยำ
ครับ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
เออ
อ๋อ
นี่คืออาชีพของเขาแล้วเขาชอบทางนี้
ก็ชอบทางนี้
เขาชอบผมจะให้เขาทำสิ่งที่เขาชอบ
ครับครับ
ทีนี้
อ่า
แสดง คือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือตั้งใจไปแล้ว
ตั้งใจไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้วว่าอยากจะให้
ไว้ไปแล้วใช่
ภรรยาได้ประกอบอาชีพที่เสริมไปกว่ามากไปกว่า
เออ
อ่า
ส้มขายส้มตำ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรนี่
ขายก๋วยเตี๋ยวขายยำ
แล้วตัวเองคือตอนนี้คือแล้วขาดอะไรตอนนี้คือขาดทุนหรือขาดในส่วนของทุนหรือยังไงฮะ
ก็ มันขาดหมดทุกอย่างเลยตอนนี้
อ๋อเพราะว่าทุนไปใช้กับในการรักษา
ใช่ใช่กันในการรักษา
หลักหลักอ๋อ
หลักๆคืออะไรครับคือ
หลักหลัก
หลักๆก็คืออุปกรณ์ขายของเหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้พวกแก๊สพวก
ต้องการ พวกแก๊สพวกอะไรพวกนี้คือ
อ๋อ
เพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรไม่มีเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย อ๋อไม่มีเลย
เพราะว่าทางบ้านเองก็ทางบ้านแม่เองก็ใช้เตาถ่านอยู่
อ๋อ
ตอนนี้เขาใช้เตาถ่าน
ใช้
ดำเนินชีวิต
เตาถ่านดำเนินชีวิตอยู่
ดำเนินชีวิตตลอด
อ๋อ
เนี่ยคือหลักๆมัน
หลักๆตอนนี้คืออยากได้อุปกรณ์พวกประเภทขายก๋วยเตี๋ยว
ก็เพื่อขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชุดยำของน้องเขา
อืม
ประเมินแล้ว ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็
ประมาณหมื่นที่คุยกันใช่ไหมฮะคือประมาณ
ประมาณหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆ
ครับ
แล้วก็
โดยประมาณโดยประเมินการประมาณแล้ว
โดยประมาณ เพราะว่าที่ผมขอไปทำไมที่ขอเป็นหมื่นต้นๆเพราะว่าผมจะถมดินข้างหน้าทางออกให้ด้วย
ไอ้นี่ว่า
ใช่ใช่
ถนนก็จะสูงกว่า บ้าน
ใช่
พอปรับถนนตัวเองก็จะได้ลงไปด้วยลงไปช่วย
ใช่ผมจะได้ออกไปทำงานข้างนอกใช่
ได้เอาไปทำได้ด้วยโอเค แต่ตอนนี้ก็คืออยากจะมีต้นทุน
ครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
นะ
ก่อน
ต้นทุน
อ่
ในการที่จะ
ก่อน
า
ให้ภรรยาประกอบอาชีพ
ประกอบอาชีพก่อน
ครับ
โดยเฉพาะไอ้เครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะพวกแก๊สพวกอะไรต่างๆรวมแล้วประมาณมูลค่า
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่
หมื่นต้นๆ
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 ครับโอ้มาชาอัลลอฮ์ดีมากอืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่ฝันแหละนะอยากจะได้อยากจะหวังที่อยากจะได้นะตอนนี้ก่อนไม่งั้นก็คือเราจะเริ่มต้นไม่ได้
อย่าวางใช่ใช่ ใช่ใช่แ
ใช่
ถูกไหมครับ
ต่
ใช่
ผมขอพูดนิดนึงนะ
ครับ
ครับ
ที่ผมขอตรงเนี้ย บ้านผมไม่เท่าไหร่นะเพราะมันเป็นแค่ที่หลับนอน
ครับ
แต่อาชีพ มันจะยืดอายุของเราได้
ครับ
ถ้าเราตอนนี้ผมเป็นผู้ขอแต่อัลลอฮ์ให้ริสกีของผมมาวันไหนผมจะเป็นผู้ให้
ครับ
อืม
ครับ
ผมนิยัตอยู่ในใจแล้ว
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอดุอาครับ
ผมนิยัตในใจแล้วว่าวันนี้ผมเป็นผู้ขอแต่วันข้างหน้าถ้าอัลลอฮ์มอบริสกีผมเยอะๆผมจะเป็นผู้ให้
เออ ครับ
อินชาอัลลอฮ์
ครับผม
ครับผมก็
เนี่ยที่ดีมากเลย
ครับผม
อิมรอนเป็นคนที่เนียที่ดีมากๆเลยครับอะไรถ้า
ครับท่านผู้ชมครับก็นี่คือเรื่องราว
ไง
ของ น้องอิมรอนนะครับผู้ที่ แม้ร่างกายจะพิการ แต่หัวใจไม่มีความพิการอยู่เลยนะครับเบเซนะ
อืมครับครับใจ
เพราะว่าหัวใจนั้นมีความสู้
ใจเต็มร้อยอืมใจเต็มร้อยอยู่
ครับ สู้อยู่ตลอดด้วยแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างในอดีตที่ผ่านมา
ครับอืม
ประกอบกับที่สำคัญที่สุดคืออิมรอนไม่ทิ้งดูอา
ใช่
นะครับที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อินชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับวันหนึ่งนะครับก็เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
อืม
สภาพของอิมรอนก็ดีขึ้นเรื่อยๆอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยการประทาน
อัลฮัมดุลิลละห์
ในสิ่งที่เป็นเราะห์มัต นะครับในสิ่งที่เป็นความเมตตาความโปรดปรานสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ครับ
ที่ได้รับบททดสอบ นะครับ ก็หนักหนาพอสมควรนะครับชีวิตที่ คิดว่า ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงแต่ด้วยความที่อิมรอนคือหนึ่งก็เป็นลูกคนโตนะครับจากพี่น้องอีก
ใช่ใช่
ทั้งหมด 9 คน
เก้าเก้าคน
นะครับที่จะต้องสู้ และ อัลลอฮ์ก็ได้ส่งผู้ช่วยเหลือนะครับมีภรรยานะครับคู่ชีวิตนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ที่คอยเคี
เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่เป็น
ยงบ่าเคียงไหล่กับ อิมรอนแม้กระทั่งร่างกายนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ภรรยาก็รู้ทั้งรู้นะครับก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
นะครับสภาพร่างกายขนาดนี้แต่หัวใจของอิมรอน นะครับไม่ได้พิการ
ครับ
หัวใจ
อัลฮัมดุลิลลาห์สู้ชีวิต
ต้องยังสู้ต่อ นะครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจอัลลอฮ์ยังให้ลมหายใจเราอยู่
ครับ
นะครับสู้นะครับอิมรอนนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็ทางทีมงานเราก็จะขอดุอานะครับให้กับ ความฝันของอิมรอนนะครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้อิมรอนได้ฝาก ทีมงานอะไรบ้างนะครับตรงนี้เชิญครับ
ครับผมก็ไม่ได้ขออะไรเยอะแต่ขอให้ วิดีโอนี้ ได้ตัดสินทุกคนที่เห็นแล้วก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ ให้เปิดจิตเปิดใจทุกคนได้ช่วยเหลือผม วันนี้ผมเป็นผู้ขอ แต่วันหน้าผมอาจจะเป็นผู้ให้
อินชาอัลลอฮ์
แล้ว ก็ผมจะฝากถึงคนที่ว่าท้อทุกคนและก็พิการทุกคน ถ้าในทุกคนอยู่ในอิสลามก็อัลฮัมดุลิลละห์ละหมาดดุอาอย่าทิ้ง อีกอย่างของที่สำคัญที่สุดให้คุณคิดอยู่ให้ปักใจให้ได้ใน4ข้อนี้ 1 คุณอยู่เพื่ออะไร
อืม
2 คุณทำไปเพื่ออะไร
อืม
ครับ
3 ให้รู้จักคำว่าพอ
อืม
ครับ
4 อย่ามองโลกในแง่ลบ
อืม
ให้มองโลกในแง่บวกไว้ตลอด
ครับ
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ชีวิตเราจะรุ่งเรือง
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลละห์ก็ คงไม่ต้องสรุปอะไรมากนะครับนี่คือ
ครับ เป็นบทสรุปละ
สิ่งที่อิมรอนได้ฝากทีมงานของเราแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับทีมงานของเรา
ได้ฝากครับ
เราจะได้นำกลับไปดำเนินการต่อนะครับแน่นอนที่สุดนะครับ ว่าทางทีมงานของเรานั้นก็จะกลับมาเยี่ยมอิมรอนอีกครั้งหนึ่ง
อินชาอัล
อินชาอัล
นะครับก็
ลอฮ์อิน
ลอฮ์
ขอสัญญานะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวของอิมรอน
ชาอัลลอฮ์
ได้ดำรงอยู่ในอีมานนะครับได้ดำรงอยู่ในหนทางของอิสลาม
อัลฮัมดุลิลละห์
อินชาอัลลอฮ์
นะครับอย่างนี้ต่อไปนะครับถ้าก็สุดท้ายนี้นะครับทางทีมงานของเราก็คงขออนุญาตจบรายการสายใยแห่งศรัทธาตอนสานฝันคนสู้ชีวิต ก็พบกันใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุ
วะ
วะเราะห์มะ
ลลอ
เราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์